คุณลองให้โอกาสดีกว่าฮะ น้องเขาทำไม่ได้ให้เขากลับไปเลยครับ ยังไม่ทันที่ได้ทดสอบอะไรเลย
มองในด้านที่เขาเป็นยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นบางทีเขาก็ทำได้เหมือนคนปกติเขาทำงานไม่ใช่ว่าเขาจะทำไม่ได้เขาทำงานก็ได้
หนูอยากให้เขาเปิดใจก่อนค่ะ เขาต้องเปิดใจแล้วมองเรา อยากให้เขาลองสัมผัสเราก่อน เราสามารถเข้าไปแล้วก็สามารถไปอุดช่องว่างอะไรของเขาได้